สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผม Samit.พาเที่ยวพาตะลุย ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดของผมนะก็วันนี้ผ่านมาทาง บางกรวยไทรน้อยก็จะมาเพื่อนๆพามาดูโบราณสถานวัดเก่าแก่อายุหลายร้อยปี ซึ่งวัดแห่งนี้พิเศษที่สุดก็คืออยู่ใกล้กันระหว่างสพอ บางกรวยนะครับเดี๋ยวผมจะ ขอเล่า ประวัติวัดแห่งนี้พอสังเกตหากผิดพลาดยังไงก็ ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่โบราณสถาน ปฏิบัติธรรม วัดมะนาวอำเภอบางกรวยนะครับนนทบุรี วันนี้ก็ทางผ่านมาพอดีนะครับ เป็นผมก็ ช่วงนี้ก็จะทำคลิปบริเวณแถวนี้แหละฮะ ที่จะมาดูวัด ของเก่า ที่ เก่ามากมากจริงๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ ปฏิบัติธรรมโบราณสถานนะฮะวัดมะนาว ตั้งอยู่ที่ตำบลบางขนุนอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ประวัติความเป็นมานะครับไม่ปรากฏชัดเจนแต่เล่ากันว่านะครับวัดดังกล่าวมีสภาพเป็นวัดร้างมามากกว่าหนึ่งร้อยปี ปัจจุบันทางสถานี ตำรวจภูธรบางกรวยเป็นผู้ใช้ประโยชน์ใน ที่ดินของวัดแห่งนี้นะครับสิ่งสำคัญภายในวัดได้แก่พระอุโบสถนะฮะเพื่อนๆเป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง แปดจุดเจ็ดศูนย์ เมตรยาว สิบสามจุดสามเจ็ด เมตรนะครับ วางตัวในทิศตะวันออก ตะวันตกหันหน้าไปทางทิศตะวันออกสภาพอาคารค่อนข้าง จากที่เห็นแล้วทรุดโทรมไปเยอะเหมือนกันเฉพาะผนังบางเหลือไว้แต่เฉพาะผนังบางส่วนของพระอุโบสถ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปาง มารวิชัยเป็นพระปฐมเป็นพระประธานของพระอาคารนะครับพระพุทธรูปบูชาที่ ประดิษฐานในอุโบสถนั้นเป็นพระพุทธลักษณะของพระพุทธรูปบูชา อ่าก็ศิลปะสมัยอู่ทองยุคต้นในราวพุทธศักราชที่สิบแปด ถึงสิบเก้าซึ่งได้รับอิทธิพลของศิลปะจากขอมนะฮะและลพบุรีซึ่งเรียกกันว่าพระพุทธรูปอู่ทองพิมพ์หน้าแก่ พุทธลักษณะสำคัญของพระพุทธรูปสมัยอู่ทองก็คือนะฮะ มีลักษณะที่งดงามและกล้าหาญอย่างนักรบเข้มแข็งอ่ะเออหน้าเกรงขามพระพักตร์มี ไรพระศกพระนาลาหรือหน้าผากนะเพื่อนๆ พูดผิดยังไงก็ขอโทษตรงนี้ด้วยกว้างเม็ดพระศกคมชัด ความกว้างของพระนาลากับพระแนวพระโขนงต่อกัน คล้ายปีกาอ่า พระหนุปานเป็นอย่างที่เรียกกันว่าคางคนนะครับพระเกศมาลาทำเป็นทรงแบบฝาและมีรับอิทธิพลศิลปะลพบุรีนะ และ รัดประคตของขององค์พระเป็นเอกลักษณ์สำคัญ จะเห็นได้ชัดทางด้านหน้าและด้านหลัง ขององค์พระพุทธรูปนะครับเพื่อนๆใบเสมาหินสีลาแดง ศิลปะสมัยอู่ทอง อยู่ระหว่างรอยเชื่อมต่อไม่แน่ใจที่อ่านผิดก็คือยุคต้นกับยุคกลางจำนวนสามใบนะอยู่บนฐานฉุกชี เมื่อพิจารณาจากหลักฐานด้านสถาปัตยกรรมสันนิษฐานว่าพระอุโบสถหลังนี้ครับสร้างขึ้นสมัยต่ออยุธยาตอนต้นพศ พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ปีที่ผ่านโอ้นานมากนะ ซึ่งเทียบได้จากศิลปะสมัยพระพุทธรูปบูชาที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ จากนั้นก็ กรมกรมศิลปากรเนี่ยร่วมกับสถานีตำรวจบางกรวยโดยท่าน พันตำรวจเอกไม่รู้จะพูดผิดหรือพูดถูกหรือเปล่านะกิติสกุณีผกกสภ.บางกรวยและชุมชน ในพื้นที่ดำเนินการขุดแต่งและบูรณะโบราณสถานแห่งนี้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเป็นการบูรณะตามรูปแบบดั้งเดิมสร้างหลังคาใหม่นะเพื่อนตอนนี้ก็เป็นหลังคาใหม่ เพื่อใช้เป็นศาสนสถานปฏิบัติธรรมสำหรับข้าราชการตำรวจและประชาชนในพื้นที่แห่งนี้ ก็ ประวัติอาจจะผิดพลาดหรือพูดเร็วก็ขอโทษด้วยก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ พาไปดูความงดงามของวัดมะนาวนะครับไปดูกันนะครับ ครับผมนี่ก็ผมจะเข้ามาในพระอุโบสถ เก่าก็เหมือนที่บอกไว้ข้างต้นก็คือ ห้าร้อยถึงหกร้อย ปี องค์พระ พระพุทธรูปก็ สวยสีทองนะอาจจะบูร ได้รับการบูรณะมาหลายปีละ ไหนๆก็มานะ เพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วแป๊บหนึ่ง เอาเลิกเอาชัยที่ดีหน่อยสักปึ้งหนึ่ง อ่ะพอนะฮะ พอถือว่ามาถึงแล้วนะอะไรอย่างนี้ <laughs> ครับนี่ก็เป็น ในพระอุโบสถซึ่งหลังคาแห่งนี้นะฮะ ที่เห็นเนี่ย ทางสพอ.บางกรวยและชุมชนก็ได้บูรณะ ไว้นะฮะโอ้ดูดิ ข้างต้น สวยมากนะฮะ นี่ผมว่า ก็เพื่อนๆถ้าผ่านมาทางนี้ก็อยากจะมาดู วัดโบราณก็เป็นสถานที่สวยๆอ่ะในอำเภอบางกรวยที่จริงอำเภอบางกรวยเนี่ยมีวัดเก่าวัดโอ้เยอะมากผม ไปมายังไม่หมดเลยขนาดบ้านผมอยู่ใกล้ๆนะ นี่ก็เป็นหอ ตู้พระไตรนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปดูหินศิลาแดงสามก้อนเนี่ย ห้าร้อยถึงหกร้อยปี แต่เขาเก็บไว้ในตู้นะฮะ นี่ นี่ฮะ เป็นหินศิลาแดง ดูนะฮะการแกะสลักสมัย อยุธยาตอนปลาย นี่ นี่ฮะหินสีมาเพื่อนๆศิลาแดง ไม่เห็นนะเพราะว่าอยู่ ในตู้กระจก ครับผม ก็โอเคนะสวยพระประธานก็ อยู่ ใกล้ๆกับสพอบางกรวยถ้าเพื่อนๆคนไหนมาไม่ถูก มานี่เลยครับ ตั้ง จี พี เอส มาเลยเข้ามาไม่ลึกนะในสพอบางกรวยนะฮะ นนทบุรีนี่ก็เป็น ข้างหลังองค์พระนะฮะ ไปไปดูด้วยกัน นี่นะฮะ เก่า แต่ที่ผมมาดูเนี่ยแบบ แทบจะไม่เหลือ อ่าโครงสร้างเก่าของพระอุโบสถแล้วนะฮะ ก็จะเหลือแต่บางส่วน เนี่ย บล็อกปูนเก่าๆแล้วก็นี่ นี่เลย ใบเสมา หินแดง ที่ผมจับเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมาทำมานะเพื่อนๆ ห้าร้อยหกปีแล้วนะ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้พระอุโบสถตั้ง ดูสิ นี่ ครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับผม ผ่านมาพอดีเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูวัด หรือ เออวัดเก่าๆที่อยู่บางกรวยนี้อีกหลายที่อยู่แต่ทั้งนี้ก็ ไปมาไม่กี่วัดละ กาบต้มเย็นนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆขอขอบคุณครับสำหรับ ข้อมูลดีๆจากสพอบางกรวยที่ให้มาอาจจะพูดผิดพูดเร็วก็ ขอโทษกับเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะไปอย่างนี้ตอนนี้ยังไม่ไม่ไม่ได้ไปไหนนะเพื่อนก็หา สถานที่ท่องเที่ยววัดเก่าสถานที่ อาหารการกินแถวบางกรวยนนทบุรีบางใหญ่บางบัวทองใกล้ๆนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนถ้าใครที่มาแล้วก็ไม่เป็นไร สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย